เปิดตาเปิดตาเลยเปิดตาเลยแทน มันบ้าหรือเปล่าวะทุกวันนี้ใครออกจากบ้านกัน มันก็เสือกโง่เชื่อกูด้วยนะ สวัสดีครับสัมพันธไมตรีครับผมวันนี้เราชื่อตอนวัยรุ่นพูลวิลล่านะครับผมซึ่งเราจะไปนอกสถานที่กันนะครับผมไอ้พวกกูเองเนี่ยเขายังไม่รู้อะไรกันเลย
ก็ กระชั้นชิดมาก แล้วก็กูก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดีว่าพวกมึงจะทำกันจริงๆเหรอ กูยังไม่เชื่อว่าจะไปกันนะเนี่ย
แล้วคุณตูมล่ะครับเป็นไงบ้างครับผม
งงงอยู่
มีคนช็อกด้วยแล้วก็งงด้วยแล้วก็มีคนไม่ไว้วางใจด้วยหนึ่งนี่คือความสนุกของตอนเรานะครับผมเป็นนิมิตหมายดีที่ผมได้มารับหน้าที่พิธีกรในครั้งนี้แล้วผมจะเอาคืนให้ถึงที่สุดนะครับผมช่วงนี้
เอาคืนด้วย ไม่ใช่กูแล้วแหละ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยทาดาเสื้อยืด Clockwork Motionless ครับรุ่น Social with Dancing พามพามพาม
ใหญ่วะ
สนับสนุนโดยโควิดซีซั่นที่3นะครับผมเพราะว่า
ดูวันนี้มึง happy เป็นพิเศษนะ เหมือนรู้ตัวว่าจะไม่โดนแกล้งแล้วอ่ะ
สนับสนุนโดยโควิดซีซั่น3ครับซีซั่น4เราไม่ขายเสื้อเราจะขายไตนะครับผมงั้นเดี๋ยวอีกสักประมาณ10นาทีเราจะไปออกเดินทางกันนะครับผมเดี๋ยวไปตามไปดูกันเลยครับบ๊ายบาย ครับผมหลังจากที่เรา ไอ้เหี้ยอะไรนี่ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมเซอร์ไพรส์ที่จะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั่นก็คือตรงนี้นะครับที่เราจะมาทำเป็นพูลวิลล่า มันบ้าหรือเปล่าวะทุกวันนี้ใครออกจากบ้านกัน มันก็เสือกโง่เชื่อกูด้วยนะนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาทำเซอร์ไพรส์ที่มันจะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านะครับผมวัยรุ่นพูลวิลล่าพวกมึงเจอกูแน่นะครับผม โอเคไอ้กันเรียบร้อยนะไม่เห็นนะ
ตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลย
มาและแล้วก็ตอนนี้ครับผมทุกคนพร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับผมนี่คือกุญแจรถเราจะไปเปิดรถให้เขานะฮะ
EP หน้ามึงเจอกู
อยู่นี่อยู่นี่ นะฮะผม
ไอ้เหี้ยเหี้ย
นะฮะบ้าน ระวังรถนะครับ
ดีๆนะไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
เปิดตาเปิดตาเลยเปิดตาเลยแทน โอ้ยตูแม่งแข็งแรงจัดเลย สวัสดีพูลวิลล่าสวัสดีพูลวิลล่า ผักเบาๆ
คือลงไปก็นึกว่าไอ้เหี้ยมันจะนิ่มนะไอ้สัตว์ฟักไอ้เหี้ย
ดีกว่าครั้งแรกเยอะไอสัตว์น้ำไม่มี แล้ววันนี้ครับผมเราจะมาทำกิจกรรมเล่นเกม แล้วก็สร้างความสัมพันธไมตรีหรือเปล่าในวันนี้นะครับผมเราจะไปเล่นเกมเกี่ยวกับพูลวิลล่าของเราคือไปหาเหรียญเป่าแป้งหรือเป็นไตรกีฬาถูกไหมแต่ละขั้นตอนนั้นมันจะมีอุปสรรคต่างๆนานา แล้วก็ถ้าหากว่ามีคนแพ้จะมีบทลงโทษ เดี๋ยวบทลงโทษจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมีน้ำแข็งด้วยไอ้สัส ไอ้เหี้ย
เย็นเย็นเย็น
ตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะพี่ เอาเลยครับ เอาเลยเหรอ หาเหรียญ5นะพี่
กูได้แล้ว3 เหรียญไอ้สัสมา
หาพี่เปล่า
เจอแล้วไปเลยใช่ไหม 3 เหรียญครับผม3 เหรียญโอ้ย โอ้ย ยังไม่ได้สักเหรียญเลย โอ้ยเหี้ย
ได้อยู่
เฮ้ยได้แล้วไปต่อ
บัตรเร็ว เจอแล้ว
เละด้วย
อะไรเนี่ย ตัวที่หนึ่งนะครับ
พูดกล้องหน่อยครับพูดกล้องหน่อย
เมื่อกี้เราก็ได้คนแพ้แล้วหนึ่งอัตราคนชนะหนึ่งอัตราครับ
ใครชนะ
ไอ้ตูมไอ้เหี้ยมองไอ้เหี้ยอะไรไม่เห็น ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเกมไตรกีฬากับสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุดในวังหินนะครับผมและก็ได้ผู้ชนะมา ซึ่งก็เป็นคุณตูมตามแท้เด้
ดูปาก ไม่ได้ชัยชนะนี้มาง่ายๆนะเนี่ยดูจากสภาพ
และผู้แพ้ก็ไม่ใช่ใครอื่นใดนะครับผมนบัตรครับ สิทธิ์ลงโทษผู้แพ้คือ จะใช้แป้งที่เป็นดินสอพองผสมน้ำพอกตามตัวพี่บัตรนะครับผม แล้วก็จะให้ไปยืนหน้าบ้านประมาณ2
นาที
2 วัน ก็นั่นแหละฮะ ไปยืนโบกรถที่หน้าบ้าน bye bye ให้คนผ่านไปผ่านมานะครับผม
สวย นายจำวันนั้นได้ไหม
วันไหน
ที่นายทำเราอ่ะ ที่นายโบ๊ะใส่หน้าเราอ่ะ
เจ้าพร้อมไหม
โอ้
เอาคนชนะเปิดงานเลยครับ
ทาแป้งอ่ะ เขาไม่ทาลงหรอกเขาทาขึ้น รูปขึ้นรูปขึ้นรูปขึ้น มุก
มันจะยาก
เก่งทำไม ไม่ต้องเก่ง
ไม่กูจะได้กั้นหายใจถูกอีเหี้ย
โอ้ย
อุ้ยอู
ขอเป็นท็อปปิ้ง
หมดกันก็วันนี้แหละ
ตบท็อปปิ้งก่อน
โอ้
ท็อปปิ้งก่อน
เฮ้ย ปะเราไปอยู่หน้าบ้านกัน
ข้าง
ข้างๆติดบาร์ติดบาร์ติดดาวด้วยหมา
ติดดาว
เนี่ยแขนสั้นนะเนี่ยถ้าเกิดแขนยาวดาวยาวมาถึงนี่ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย เออโบกมือหน่อย สนุก สนุกสุดแล้ว โบกมือโบกมือ
สะใจพวกมึงหรือยังครับ
ทำไม
มึงจะสะสมกว่านี้อีกไหม ฮะ
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำผมไม่ทำแล้วใครจะทำ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของผมนะครับ โอ
โอ้ย
้ย ไม่รู้ว่าเกมนี้แม่งสร้างความสัมพันธ์จริงไหมนะ แต่มึงเทปหน้ามึงโดน กูจะไม่เอามึงไว้กูจะเล่นมึงให้เรียบเดี๋ยวมึงเจอกัน EP หน้าส่วน EP นี้สัมพันธไมตรีฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยใครไม่กด เดี๋ยวโจรเดี๋ยวโดน แต่ผมไม่ทำแล้วใครจะทำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนวันนี้ลาไปกัน <laughs> ลากันไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย